ซื้อโลนึงพี่น้องเอ้ยมามาเบิ่งว่าบ่าวเบสิเฮ็ดแนวใดกิน เพราะว่าเราซอยตอนน้อยๆก้อยขมแจ่วพี่น้องสิปรุงแจ่วพี่น้องเอ้ย ข้าวคั่วใส่ โอ้แค่นี้ตัวเลย ลองเบิ่งคำหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ถ่ายมันมันตะนอบ่
ยกขึ้นไปให้มันมันเออ
อย่าพา
เออ
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันเด้อ อืม
เบ้เนาะพี่น้อง กินใส่จุ
อืม อืมครับครับครับ
แซ่บบ่
กินข้าวนำ กัน
พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเบเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยรถ บ่าวเบเพพี่น้องล็อกเนาะล็อกเมื่อวานนี้เพราะว่าบ่ได้เบิ่งน้ำมันเครื่องพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามาฮอดนี่พอดีติดก็บ่ได้มันล็อกพี่น้อง ก็เลยได้เข้าร้านซ่อมแปลงพี่น้องเอ้ย คือสิเบิดประมาณล้านปลายแหละพี่น้อง นี่ก็เลยซื้อซี้นงัวพี่น้องเอ้ย โลนึง จะมาเฮ็ดสู่แม่กินพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็เมื่อยเนาะ หิวเพราะว่าบ่ได้กินซี้นกินตอนพี่น้องเอ้ยมีแต่กินแจ่วเนาะ นี่ก็เลยซื้อโลนึงพี่น้องเอ้ยมามาเบิ่งว่าบ่าวเบสิเฮ็ดแนวใดกิน
อย่าสุบอืม
โอ้ซี้นงามๆพี่น้องเอ้ยบี้นี่ นี่บี้นี่ อันนี้ก็ โพนพี่น้องนี่โพน ส่วนอันนี้นี่ ขี้เพี้ยของแท้พี่น้องเอ้ยนี่ งามๆโลดนี่ เบิ่งแต่ซีนนี่อู้แดงจั๊วะพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งดู งามหลายพี่น้องเอ้ยซีนนี่ เอาสิเฮ็ดก้อยขมนะพี่น้องเอ้ยกับซอยจุเนาะ
เยอะนะ
นี่ อันนี้คันแทนานี่ตับ แล้วก็ พันลืบพี่น้องเอ้ยนี่ อืมพันลืบ สดๆร้อนๆเลยนี่เนาะฆ่าแต่วังเสาร์พี่น้องเอ้ย ใหม่ๆพี่น้องเอ้ยจากโรงฆ่าสัตว์เนาะ มาพี่น้องเอ้ยสิแลออกก่อนได้ หลีกไอ้
แม่ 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 แม่
บล
แม่
ลพอ แจ่วพี่น้องสิปรุงแจ่วพี่น้องเอ้ย ข้าวคั่วใส่
ตอนนี้เด้อ
เกือบลงหน่อยใส่ละ
ใส่บ่หลาย
ตันกูตันนี่แหละกูตัน
เราเลี้ยวไปกินมาม่าเมื่อเมื่อ บราเบ้ปะเนี่ย บราสังกุยบราเบ้นี่บ่พอน บราเบ้บ่มันจะอยู่
กูตันกูเจอกูตันเจอ
โอ้
มึงนำตื้อแล้ว
ลบให้สู้ลบไม่ ออกจากนี่เขาเซ็ตคลิป เขาเซ็ตคลิป
แม่บักน้ำตื้อนะบ้า
โอ้มาถึงจังหวะบนนี่กู
แม่บักน้ำตื้อนะบ้า
ตื่นแล้วกูไปให้มันมาเล่นคือสู้เนี่ยมันเปลือง
แจ่วนี่ โอ้แข็งเลยตัวเลย ลองเบิ่งคำหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ใจเย็นใจเย็นเย็น มาซีนสดกับพันลืบพี่น้อง ทายมันตะนอบ่
ยกขึ้นไปให้มันมันเออ
อย่าพา
เออ
อืม <laughs>
<laughs>
มันเป็นที่ผมเมื่อ
อืม
วัดว่าอาราม เด็กกันน้อยก็มีบักอารามมาอีกพี่น้องเนาะอันนี้นี่พวกซื้อวัดลูกซื้อว่าวะเนี่ย
สุดยอด <coughs> แซ่บ
บักอารามมาอีกโอ้ยคุณชิงกันวะ
นี่อย่างคนที่ว่าคือค่ะ คนปุ่งเนี่ยมันมันผ่านที่เขาปั่นระบบ มือก็ห่าง คนปุ่งก็สมบูรณ์
อะไรพี่น้องเด้อกินน้ำกันเด้อ อืม
แซ่บบ่ สุดยอดพี่น้องเอ้ย
สุดยอดพี่น้องเลยเสียบไรเสียบไร อืม แซ่บ
นี่ขอพ่อของบ่าวเบ้เนาะพี่น้อง กินซอยจุ
อืม อืมครับครับครับ
แซ่บบ่
โอ้แซ่บแซ่บเนาะอืม
ลองคำหนึ่งบ้างพี่น้องเอ้ย อืม ยังบ่ฮู้รสชาติพี่น้องเอ้ย ต้องอีกคำหนึ่งเนาะ อืม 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 แจ่ว แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย
กินข้าวนำ
แม่
กัน
มาเด้อมาเด้อมากินข้าว
แม่บุระนะ บ่บอกจังนะ
เนี่ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันเนาะก้อย ก้อยขมกับต้มพี่น้อง
ป้านอกมาเมื่อสมมติเนี่ยดูมา
กินน้ำมันก็เด่นอีสุดแต่ว่าอี
นึงก็ยอด
ดิ้นมาก็ดิ้นดิ้นดิ้นนี่เนี่ย
คุณไหมอ่าคุณไหม
นุ่มคิดปัดโอ้ อ่ะพี่นี่มันน้ำนี่
เด็ดหน่อย เออแล้วกันเนาะ
แล้วมันนั่นเนี่ย
ปัดแห้ง
ปัด จะบอกอย่างไรเบิกนะ
เดี๋ยวก็ได้
อยากอ่างอย่างไรจะไปยุ่งมายุ่งอยากไปอยาก
อยู่เฮือนมัน
ก็ไม่บอกเรื่อย ทู่มากๆนะ
ต้ม
จังมาจ้ะ
กินหลายคนพร้อมหน้าพร้อมตากันแซ่บพี่น้องเอ้ย
กินข้าวครับ
กินกับพ่อกับแม่
มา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 
แซ่บ
กินข้าวไป
มาเด้อ
อู้ลมพายุพี่น้องเอ้ย สี่ห้ามื้อแล้วบ่ได้เฮ็ดเวียก
นัง
จังมากว่ะ
นี่แหละ
อืม ผมก็ซื้อจากนะซื้อมาก อย่างจังตัวเดียวอมกี่ลวก
พี่น้องเอ้ยแซ่บหลายเนาะ
เอาเรียงที่เราเรียง
จนเบิดพี่น้อง
ดูเรียงเราเปลี่ยนนะมาเราเดี๋ยวเขาสิบมาสิบสิบ
บ่มีหยังเลย
เราที่ที่มาหกสิบห้าเจ็ดหกสิบกูเบิ้ลเรานี่ไป
อ่ะ
อากา
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบลงอยู่นี้เนาะอย่าลืม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแต่ต้นจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ ช่องบ่าวเบเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน